เอาแต่งตัวสวยไปไหน หืม
วันนี้จะไปดูคอนเสิร์ต
ของใคร
คุณเบิ้ลปทุมราชกับคุณก้องห้วยไร่ค่ะ
อืม
ใช
ของไอโอเคบอหันวะ
่ ฮะ
โอเคบอฮะ
จะมันโอเคยังเบิดมืออันนั้นก็ได้
อืมเมื่อกี้นี้ยังไง
ก่อนไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อประมาณเกือบสามทุ่มและทุกคนค่ะ ก็กินเอย่าไฟเบอร์มาก่อนเฮ้ยใครเอาเมลอนมาใส่ไว้ใน กล่องสตรอเบอรี่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กินไฟเบอร์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าถึงเวลากินของเราพอดี หนูก็จะกินประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มก็จะถ่ายประมาณตีห้าหกโมงเช้านะคะ ทุกคนนี่เลย วันนี้กินเป็นเมลอน ช่วยในเรื่องการขับถ่ายตื่นมาพรุ่งนี้เช้าหนูก็จะ ท้องแบนราบสิ่งที่กินออกมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็จะออกหมดถ่ายนิ่มถ่ายง่ายถ่ายฟู ไม่ปวดบิดที่สำคัญใกล้จะถึงวัน meeting วันที่ ยี่สิบหก แล้ว ต้องรักษาหุ่น ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะ ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะ ใครที่กินจุกจิกสายชาบูหมูกระทะ จัดเลยกินเท่าไหร่ก็ออกหมดจ้า